มาที่อีกหนึ่งข่าวนะครับทางด้านของนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับออกมาเปิดเผยหลังจากการประชุมร่วมกับสโมสรทั้งในโตโยต้าไทยลีกแล้วก็ M150 แชมเปี้ยนชิพไทยลีก 2 นะครับเมื่อวานที่ผ่านมานะฮะโดยทั้งหมดนะครับน่าจะเป็นเรื่องของการโฟกัสที่เรื่องการถ่ายทอดสด ฟุตบอลไทยลีกค่าลิขสิทธิ์แล้วก็รวมไปถึงนะฮะในส่วนของ VAR ซึ่งเป็นประเด็นกันอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับโดยล่าสุดนะฮะทางด้านของนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะฮะก็ออกมาเปิดเผยว่า ในส่วนของสัญญา True Vision นะฮะหมดลงไปเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมนะฮะกำลังจะหมด วันที่ 25 ตุลาคมแต่จะมีการถ่ายทอดสดครบทุกคู่ส่วนไทยลีก 2 นะฮะไม่มีช่องใดถ่ายเลยนะครับทำให้ในส่วนของไทยลีก 2 อาจจะไม่มีการถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะฮะในส่วนของฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นะฮะ จะใช้ VAR กับไทยลีก 1 เท่านั้นนะฮะแต่ก็ยืนยันอีกเช่นกันว่าถ้าเตะพร้อมกันทั้ง 8 คู่เนี่ยนะฮะจะมีอุปสรรคในการใช้ VAR อย่างแน่นอนพูดง่ายๆใช้ไม่ครบทุกคู่นะครับสำหรับการใช้ VAR ในฤดูกาล 2020 ซึ่งอีกหนึ่งเรื่องนะฮะนั่นก็คือเรื่องของการกู้เงินนะครับก็น่าจะอนุมัติแล้วเรียบร้อยนะครับเงินสนับสนุนทีมต่างๆในซีซั่นที่ผ่านมานะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในการประชุมนะครับแต่ว่าโฟกัสกันสักนิดหนึ่งนั่นก็คือเรื่องราวของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดนะฮะทางทีวีเพราะว่าหลังจาก 25 ตุลาคมนี้นะฮะไทยลีก 1 จะมีการถ่ายทอดสดเพียงบางคู่เท่านั้นนะครับเพราะช่องฟรีทีวีจะเป็นคนเลือกคู่ ในการถ่ายทอดสดเองนะครับมันเป็นสัญญาที่ทางสมาคมต้องไปหาผู้ถ่ายทอดสดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการแทรกโปรแกรมทางทีวีฟรีทีวีเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากเพราะว่ามันอยู่ใน ส่วนของการเติมผังประจำปีที่เสริมเข้ามานะครับก็ต้องไปดูกันว่าช่องไหนจะได้สิทธิ์ไปแล้วก็จะพ่วงกับเซนส์เลยหรือไม่นะครับต้องมารอดูโดยที่ทางสมาคมนะฮะบอกว่าเราจะพยายามจัดเวลาสามารถถ่ายทอดสดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็อาจจะเพิ่มพิจารณาในการแข่งขันฟุตบอลที่เรียกว่า Monday Night นะครับนั่นก็คือการแข่งขันฟุตบอลในค่ำคืนวันจันทร์นั่นเองนะครับซึ่ง จะต้องรอนะครับการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งหลายๆคนใจจดใจจ่อและอยากให้ออกมาพูดเต็มปากแต่ว่าด้วยมารยาทใช่ไหมครับต้องรอให้ในส่วนของสัญญาเดิมเนี่ยหมดลงก่อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญช่องฟรีทีวีที่จะเข้ามาร่วมงานใหม่ในครั้งนี้จะขอเป็นผู้แถลงเองนะครับเพื่อ เป็นการดึงนะฮะและความชัวร์ในการ เปิดตัวนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยชัวร์แล้ว3ช่องและอีก1ช่องเนี่ยที่กำลังอยู่ในเรื่องราวของขั้นตอนการตกลงต่อรองกันอยู่ว่าจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจต้องการเปิดตัวเองแล้วก็เร็วๆนี้คงจะได้เห็นว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับสำหรับเรื่องราวของการถ่ายทอดสด